สวัสดีครับ เพื่อนๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องฉัตรชพรพาเที่ยว วันนี้เรากลับมาที่ วัดไตรรัตน์ใช่ไหม วัดถ้ำไตรรัตน์ เฮ้ย เราจะมาดูว่า เพราะว่าที่ที่แล้ว เราได้คุยกับแม่ชีว่ามีอีกถ้ำหนึ่ง เราเราจะลองมาขึ้นดูเขาบอกว่ามีบันไดประมาณหกสิบขั้น เราจะขึ้นไปข้างบนกัน เนี่ยฮะ เนี่ยฮะบันได หกสิบขั้น เราจะขึ้นแล้วก็จะลงลงถ้ำ มาพิสูจน์กัน
สวัสดีค่ะ
เนี่ยฮะ บอกมีโรงภาพยนตร์อะไรไม่รู้
ก็จะเขียนไว้โรงภาพยนตร์
อ๋อ นี่ไง โรงภาพยนตร์
แม่ชีก็บอกว่าให้เปิดไฟทางนี้
ทำไมมันเหนื่อยจัง นี่ฮะ นี่เป็นถ้ำเลยนะครับ
แม่ชีก็บอกให้เปิดสวิตช์ไฟตรงนี้เหรอ
ฝั่งซ้ายมือ
เนี่ย ใช่ไหม
นี่ฮะ
กดลง
นี่ สวิตช์ไฟ นี่ครับถ้ำ เห็นไหมฮะทางเข้า เหมือนน้ำเซาะน้ำอะไรนะฮะนะฮะ วัดถ้ำไตรรัตน์นี่ถ้ำที่สองนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าถ้ำถ้ำแรกที่เราเข้าไป จะใหญ่สวยมาก นี่ถ้ำที่สอง
อันนี้มันเป็น
แต่ถ้ำนี้มันต้องขึ้นนะขึ้นเขา
เนี่ย
โอ้โห
สวิตช์ไฟอยู่ในอันหนึ่งอ่ะ โอ้
โอ้
โห
เนี่ยฮะ นี่เพื่อนดูนะ เห็นไหมครับ นี่ฮะ นี่ข้างๆครับ เปรียบเป็นเหมือนเหวเลยอ่ะ เป็นเหวแล้วเถอะ หรือไปต่อได้อีก โอ้โห เนี่ยมันเป็นเหมือนเหวเลยครับ ไฟฉายก็ไม่มีด้วยวันเนี้ย ไม่ได้เจอแม่ชีคน ที่ที่เราคุยกันคนที่แล้วอะ ข้างล่างก็จะเป็นห้องอีกห้องหนึ่งนะเพื่อน เนี่ยมันลงได้ลงบันได แต่ไฟเขาไม่ติดไฟไม่มี บอกตรงน่ากลัว น่ากลัวมากครับเนี่ย เพราะแสงสว่างมันน้อยไป <coughs> เนี่ยฮะก็จะมีตุ่มตั้งไว้ พอน้ำมันก็ยังหยดเห็นไหมครับ น้ำหยดลงมาจากข้างบน นะ เดี๋ยวลงไปข้างล่าง นี่ฮะเราเข้ามา น่าจะเป็นรูปหลวงพ่อที่ สร้างหรือเปล่า นี่ฮะ นะฮะผนังถ้ำ สูงใหญ่มากอ่ะ เนี่ยฮะไฟที่เราลงมาข้างบนโน้นเห็นไหม ปล่องไฟโน่นที่เราลงมา ต้องใส่ระวังลื่นนะเธอ รองเท้าก็ไม่ใส่มา นี่ฮะนี่ก็จะเป็นซอย เห็นไหมฮะความ รูถ้ำ มันเคยมีไฟนะเนี่ย เนี่ยฮะ ฮะ เนี่ยนะฮะ เนี่ย มันเหมือนดินมันถล่ม นะครับ เนี่ย จริงทะลุไปนู่นได้นะ โลกก็ใหญ่อยู่ เห็นไหมฮะติดหลอดไฟอยู่ แต่ก่อนอ่ะมันจะมี ไกด์เด็กนำนำเข้าถ้ำ ก็จะอธิบายว่าเข้าตรงนี้ทะลุตรงไหนได้ นะครับ จะเราลงมา นะฮะ ก็จะเป็นซอย ออกเล็กเข้าไป นี่คือหินย้อยทั้งนั้นนะฮะเนี่ย เห็นไหม มันเหมือนกรวด เนี่ยลองขอดู เห็นไหมครับ เหมือนแก้วอะ แต่เราจะไม่หยิบกลับบ้านนะครับ เนี่ยเห็นไหมสวยๆเลย ตัวนี้ เห็นไหมฮะสวยมาก เนี่ย เนี่ยกว่ามันจะไหลลงมาได้ขนาดนี้ เพื่อนว่ากี่ปีอ่ะ ไม่ใช่ปูนนะฮะเนี่ยไม่ใช่ปูนนะ เนี่ยไม่ใช่ปูนนะ นี่ไม่ใช่ปูนนะครับเป็นหินทราย แล้วก็หยดลงมาผสมกับน้ำอ่ะเนี่ยช่องที่มันไหลลงมาเนี่ย ดูดิกว่ามันจะก่อมันตัวมาได้ขนาดนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ข้างล่างเราไม่ลงนะฮะเพราะว่ามันดูแล้วมัน น่ากลัวเหมือนไม่ค่อย น่าจะนานแล้วไม่มีคนลงไป
เนี่ยอันนี้มันเป็น มันเป็น น้ำย้อยแล้วหยดลงมาเป็นหินนะเธอ เนี่ย
อะไรเธอ
เนี่ย
น้ำหยด
ใช่แล้วมันหยดมาเป็นหินเนี่ย
อ๋อ
เนี่ย
มันจะหยดเป็นหินย้อย
เนี่ย
อ๋อใช่ใช่เห็นไหมครับเพื่อนๆ เนี่ยสะท้อนแสงเลยแหละ เนี่ย
วิบวับด้วย
นี่คือต้นตอของมันที่ที่มันจะย้อยลงมา
อืม
เนี่ย ดูนะฮะเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อน เนี่ย เห็นไหม นี่แหละที่มันหยด นี่ อ่ะกำลังจะหยดแล้วฮะ
มีกะเก็บด้วยนะ
กว่ามันจะหยดลงมา มันจบกันได้ใช้เวลากี่ปีเพื่อนๆว่าเอา กว่ามันจะย้อยให้เราเห็นสวยงามเนาะ แต่ว่าเนี่ย อันนี้ก่อตัวข้างล่าง
เป็นกาก
แล้วทีนี้มันจะก่อข้างล่างข้างบนก็จะย้อยลงมาข้างล่างก็จะก่อตัวขึ้น ดูช่องว่าง เนี่ยฮะเห็นไหม
เนี่ย
เข้าไปได้ไหมเนี่ย
ไม่ขึ้นหรอกไม่ขึ้น
ได้ เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ เนี่ยที่เราดูเมื่อกี้นะ ที่มันก่อตัวจากข้างล่างขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมครับ แล้วมันจะย้อยลงมาจากข้างบนอย่างเงี้ย ลองดูดิเพื่อน ใช้เวลานานนะกว่ามันจะย้อยลงมา เห็นไหมฮะ ฝั่งนี้ยังไม่ถึงเลยอ่ะ เนี่ยยังไม่ถึงแต่ฝั่งนี้ถึงแล้วเนี่ย ย้อยลงมาถึงแล้ว แล้วก็ยังมีน้ำหยดลงมาอยู่นะ เนี่ยเห็นไหมครับ น้ำที่เขาก่อไปเนี่ย
ใส
จะทำเป็นแอ่งไว้รองไว้เลย ที่มันหยดลงมา <coughs> เพื่อนลองนึกสภาพดูกี่ปี กว่าหินย้อยแต่ละต้นจะบรรจบลงมา เนี่ยฮะสวยๆมาก ไป ถ้ำนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ไม่ลึก ไม่เหมือนถ้ำที่แล้วที่เราเข้าไปถ้ำสารพัดนึกอะ ใหญ่ คลิปที่แล้วนะฮะใหญ่มาก ถ้ำนี้ก็สวยๆไปอีกแบบหนึ่ง นี่ฮะข้างบน เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เยี่ยมมากเลยมีเราแค่สองคนนะฮะลงมาเนี่ย ตรงนี้ก็ลงได้นะเธอ เดี๋ยวผมลงไปให้ดูนิดนึง แต่เราจะไม่ลงลึกมากนะครับ เพราะไฟมันไม่มี เนี่ยแต่แต่ลงได้แหละเขาทำบันไดไว้อยู่ เห็นไหมครับ เนี่ยฮะเขาทำบันไดไว้ให้ลง แต่ก่อน น่าจะน่าจะลงอ่ะ แต่ตอนนี้เขาปิดเห็นไหมครับ เนี่ย มีตะแกรงด้วย นู่นลงไปได้นะฮะ เห็นไหมครับ ไม่รู้จะมองเห็นกันหรือเปล่า แต่มันต้องลอดลงไปอ่ะแล้วทีนี้เขาปิดแล้วด้วย เนี่ยเขากั้นหินไม่ให้ไม่ให้หินมันหล่นลงไปนะฮะ ทำเป็นตะแกรงไม่ให้พวกงูพวกอะไรลงไป นะครับ เนี่ย เสียดายจังเขาปิดก่อน เนี่ยเขาทำเป็นบันไดไว้เลยฮะ เราเพื่อนจะมองเห็นหรือเปล่านะ นะ ทำบันไดขึ้นมาเลยลงมาเลย เสียดายมากเลยเขาปิดก่อน ก็จะมีสายไฟนะฮะ นี่น่าน้ำหยดนะฮะเนี่ย เนี่ย เย็นย้อย ก็ยังหยดอยู่นะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับ หยดตามพื้นอยู่ยังย้อยอยู่ยังย้อยอยู่ ว่ายังเป็นอยู่นะครับเนี่ย แปลกว่าเขาปิดก่อนว่าเธอ
มันทะลุถึงกันเนี่ยหรือเปล่า
ฮะ
น่าจะทะลุถึงกันนะ
น่าจะวกไปเจอกันตรงนู้นน่ะ
ใช่
ตรงที่ฉันมุดลงไปอ่ะ
อืม ด้านบนก็สวยนะ
ต้องกลับแล้ว เสียดายครับเขาปิดก่อนเมื่อกี้ ไม่งั้นเราได้เดินดู ลึกอะ เงียบดีจังเลยอะ มาสัมผัสได้นะครับเพื่อนๆ วัดถ้ำไตรรัตน์ ปากช่องนครราชสีมา ก่อนถึง ฟาร์มโชคชัย เลี้ยวซ้ายก่อนติดปั๊มน้ำมันนะครับ
สวิตช์ขึ้นไหม
ติดปั๊มน้ำมันบางจาก ดูเลยฮะ นี่ขนาดผนังเขียนขอให้ปลอดภัยทุกท่านนะ เนี่ย น่ากลัวนะ นะฮะ ผนังถ้ำยังเขียนขอให้ปลอดภัยทุกท่านเลย ที่เขาปิดอาจจะอาจจะหินหล่นหินอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยปิดไปเลยช่องนั้นล็อกเลย ป้องกันอันตราย
กดสวิตช์ด้วยนะ สวิตช์ไฟอ่ะ กดยัง
ปิดเลย
อืม อันนั้นน่ะ อันนั้นก็ที่ผ่านมาเมื่อกี้ทำไมไม่ไม่กดลงอ่ะ
ตรงไหนเอ่ย
เอ้า
ปิดไฟก่อนนะฮะ
อยู่ฝั่งซ้ายเห็นไหม ไปอีก
นี่ฮะเราจะปิดไฟนะฮะ นี่ก็มืดหมดเลย ถ้าไม่เปิดไฟในเพื่อนเพื่อน รับรองอ่ะไม่กล้าลงอ่ะ ดูสิ มองแทบไม่เห็นนะฮะ พอปิดไฟมืดตึ๊บเลยเหรอ
อืม
โอ้โห น่ากลัวมาก
ต้องใช้ไฟไง เขาเขียนว่าโรงภาพยนตร์
ฮะ
โรงภาพยนตร์
<laughs>
ไม่เข้าใจความหมาย
อ่ะ นี่ครับ <coughs> เราต้องขึ้นบันได หกสิบขั้น
แต่ก็เหมือนจริงๆเนาะ
นี่ภูเขาทั้งลูกเลยนะเนาะเธอเนาะดูดิ
ใช่
นี่ข้างบนคือภูเขานะครับ เนี่ย เห็นไหม เชื่อมต่อกับกับถ้ำแรกอะ แต่ถ้ำแรกอะจะใหญ่กว่านี้หน่อย ใหญ่มากยาวด้วย ลองไปดูในคลิปที่แล้วนะฮะ เนี่ยภูเขาทั้งลูกนี่ภูเขาทั้งนั้นเลย เห็นไหมฮะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย เนี่ยครับ นี่ฮะข้างๆก็จะเป็นกุฏิ นะครับ เดี๋ยวก่อนดูก่อน กุฏิสิทธิวัฒน์ สิทธิวัฒน์ นี่ฮะสำหรับคลิปนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับฉัตรชพรพาเที่ยวนะครับกดเพื่อเป็นกำลังใจภาพอาจจะสั่นนิดหน่อย ต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม